มื้อนี้กะเมื่อยแอแล่แล้วแหละล่ะเมื่อยบ่ล่ะ
เมื่อยมากค่ะ เหนื่อยมากค่ะ
อยากกินเห็ดในกระต้านี่ก็ขอกะอีหลาเอาเด้อ บานปานกระด้งบานท่อหนาอีหลา
เก็บวงนี้ให้ดูนะคะ เยอะมากๆ นี่
อีหลาป้อน <laughs> เอา สิป้อน
เบาๆนะ สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ เก็บเห็ดที่กำสายจานอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เขาป้าก็ใส่เสื้อเตี้ยล่ะอีหล่า
เตรียมพร้อมค่ะ
<laughs> ใส่ไป
อีสานบ่เจ้า บุ๋มบิ๋มสองคน พร้อมแล้ว ลุย
มาสิได้หรือบ่ได้บ่รู้ต้องไปรุ่นไปเบิงน้ำกันนะครับ <laughs> เนาะล่ะเนาะ
ค่ะ ตามไปค่ะ
<laughs>
ตามไป
คนมาหาเห็ด เพิ่นมาหาเฮากับมาหา <laughs> ความสวยงามที่บ่ได้สรรแต่งอยู่ยังเสียพี่น้องนะเงสิตอเปาะอู้เนี่ยอีกดอกนึงอ่ะ <laughs> นี่เอาเอาโอ้ว้ายป้าดเป็นแถวเลย
ขอดูด้วย
ป้าดเป็นแถวเลยอันนี้นะครับ
ขอดูด้วยทำไมเยอะจังอะ
<laughs> เดี๋ยวสิให้อีหลาเก็บ
อุ้ยป้านี่ด้วยป้า
โอ้ยพูล่ะไปทั้งพูดอีกป้าดตัววะ
โอ้ยมาช่วยกันแหวก
เออเป็นแถวเลย
โอ
ยาวอาดลาด้แบบนี้นะ
อืมเหมือนเด็กอนุบาลยืนเข้าแถวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้อีลาเป็นคนเก็บโอ้ก็เบิ่งซอยกันเนี่ย <laughs> หมุนมึงกึ่งอยู่นะครับ <laughs> งัดนะครับงัดเลย เออ พูล่ะ <laughs> งัด อุ้ยขี่กระกือโอ้ยตกใจ <laughs> โอ้ยเนาะมาอยู่ใกล้เว้ยตกใจ <laughs> งามนะครับมันเป็นตาสะอ่อนอีหลีนะพี่น้องนะ <laughs> พูล่ะขาใหญ่ๆยังวะตุปุอยู่ <laughs> งามงามงามอีหล่ามักเนาะของน้อยๆนะพี่น้องเอาเก็บไปที่ละอีหล่า <laughs> จังซี่อ่ะพี่น้องนะตะเปาะแต่แปะอยู่ <laughs> นะครับกำลังโพนี่ มันงามอีหลีนะครับถ้าเป็นน้อยๆจังซี่นะครับเนี่ย
กินอร่อยด้วยค่ะกรุบๆอันเนี้ยค่ะ
<laughs> งามนะพี่น้องเบิ่งเนี่ย <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้า <laughs> งามงามนะครับไก่เก็บเอาซื่อๆนะครับเขาก็ หักเอาเอารนซื่อๆเอา นี่ เก็บเอาซื่อๆนี่ก็ เก็บเอาซื่อๆ <laughs> นะครับโอ้ มันงามอีหลีครับดึงเอา วาง แล้วก็ดึงวาง <laughs> ดึงวาง ดึงวาง <laughs> เบิ่งแน่มันก็ ถ้าอยู่ก็อยู่เป็นกลุ่มจังซี่แหละพี่น้องความสวยความน่าฮักของธรรมชาติไปอีกแบบนะครับ <laughs> พูล่ะ <laughs> เพิ่นขี่ข้านเจ็บเพิ่นดังอู้เสยหามือเอ้ยเก็บเลยอีหละ คุณ เห็ดอุ้ย
โอ้ยเขามีลูกข้างล่างด้วย
ข้างล่างก็มีอีกนะครับ
เดี๋ยววางก่อนนะคะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ
เออมันงามนะพี่น้องนะ
นี่อยู่ซอกหินโอ้ยน่ารักนี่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 ซอกหินปึ๊บนี่
เห็ดธรรมชาติบ้านเขา งามนะครับ
แล้วก็นี่ด้วยนี่จะให้รวมตัวกัน
อืม พูดล่ะ <laughs> จังซี่เป็นตะมันบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> นะครับ นี่ ดึงเอาเลยนะครับ บานเพลอเบิ่งลีลาเพิ่นเก็บเห็ดเนี่ย
อื
<laughs> โอ
มนี้
เว้ย่
แต่อันนี้
มัน มัน
อันนี้เขาจะเละหน่อยค่ะจะใหญ่
มัน พูดล่ะ <laughs> นู่น <laughs> งามพอดีนะครับนี่เก็บเห็ดคน
นั่งเก็บเลยค่ะ
<laughs> พูดล่ะ <laughs> นะครับงามงาม
สดชื่นอีหลีค่ะ
พี่น้องสิอดใจไหวบ่ว่าบ่อยากมาเก็บเห็ดน่ะนะ
โยกซ้ายโยกขวาเพราะขาเขาใหญ่มากค่ะ
นะครับ เอาตัดเลย
เขาจะได้หลุดง่ายๆ นี่
เบิ่งนะครับ
กึ
หลายนะครับพูดล่ะ
๊กนี่โอ้ยอันนี้มันไอ้นี่แล้วค่ะ
เอาตัดเลยตัดเลย
เนี่ย ตัดเลยนะคะ
อืม
อือเขาจะได้เป็นอีกนะ
พูดล่ะ
ให้เขาเป็นอีกค่ะ
พูดล่ะ
นี่
พูดล่ะ พูดล่ะยุดมือนั่นเออ้
นี่นี่ด้วยเหรอ โอ น่ารัก อันนี้ภาพสวยๆของวันนี้ค่ะ
นั่น
นี
พูดล่ะเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
่ อันนี้น่ารัก
อดใจไหวผมก็บ่เสียเจ้าแหละว่าเจ้าบ่บ่อยากมาเจ็บจังเสียนะ
นี่ป้าถ่ายหนูหน่อย อันนี้
<laughs> นะครับนี่คือความงามของ ธรรมชาติมาเบิ่งซอยกัน แม่ <laughs> พี่น้อง <laughs> มันก็งามเนาะมันอยู่กันกะคู่กะเห็ดเหลืองนะครับ <laughs> ตัดขา อันนี้ก็ ตัดก่อน ปึ๊ด <laughs> นู่นงามนะครับเนี่ย กินน้ำนะครับพักเมื่อยจะเข้ากัน เอาสิป้อน
เบาๆนะ
<laughs> สำนั่นแหละอย่าไปกินหลายเดี๋ยวน้ำสิเบิด
เปียกหมดเลยอ่ะ
ถ้าอดใจได้ข่อยก็บ่เชื่อเจ้าดอก <laughs> นะครับการเก็บเห็ดบ้านแบบธรรมชาติเนี่ยจังเสียอยู่ข้างก้อนหิน <laughs> นะครับงามๆนะครับนี่ <laughs> นั่นนู่น <laughs> อีสานบ่เจ้าเริ่มขี้ข้านเก็บแล้ว <laughs> เสียอีหลาเก็บอยู่คนเดียวเลยเก็บลงไปโลด <laughs> นะครับเก็บ ใส่ <laughs> ผู้ล่ะ
โอ้ยกิ่ง
นะครับ
เดี๋ยวเอากองไว้ตรงนี้นะคะ มันเยอะ
เอาเก็บลงไป นั่นแหละนะครับนี่คือ
ตัดขาเข้าไปเลยนะ
บรรยากาศเก็บเห็ดนะครับก็สิเป็นแบบนี้เลย
โอ้ย เมื่อยแล้ว เก็บจนเมื่อย
เริ่มขี้คร้านนะ มันก็สิ มันมันหลายนะพี่น้องหลายอีหลีนะครับเหลือใจเจ้าของจนขี้คร้านเก็บยังวะจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาเก็บใส่กระตาผู้ล่ะ
จะเต็มแล้ววันนี้ใกล้เต็มแล้วค่ะ
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิเต็มกระตาแล้วเครื่องแล้วนะครับ
สุดยอด
ย่างไปเคลียร์ไปมันกับพอเห็ดเนี่ย <laughs> จะมันมันหลายคักไว้ <laughs> นะครับพักกินขนมก่อนมันแดดมันร้อนนะพี่น้องเอาเอาอีหลาป้อน เอา เอา หยุด <laughs> อย่าดื้ออย่ามึน <laughs> งามบ่งามเดี๋ยวอีหล่าสิเปิดให้เบิ่งเอาเปิดพม่านกั้งเอ้ยมันงามนะพี่น้องนะ
นี นี่ เร็ว
<laughs> ดูล่ะ นะครับงามนะครับ งามอีหลี
น่ารักมาก
จอบเบิ่งอีหล่าเพิ่นเฮ็ดหยังนะงงงิกงงงิก <laughs> โอ้เก็บเห็ดตัวบัดใดเบ้
โอ้ยขาใหญ่ นี่จอบจอบแอบมองใช่ไหม อุตส่าห์มาคนเดียวแล้วเนี่ย เก็บวงนี้ให้ดูนะคะเยอะมากๆนี่
<laughs> เจ็บลงไป
นู่นด้วย นี่อันนี้อันนี้หัวเขาหลุดเมื่อกี้ดึงเมื่อกี้ค่ะ
เจ็บลงไป ตัดตัดเลย
นี่ว้าว
ตัดแล้วไงนะแม่ให้ไงไว้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะแม่
ตัดตรงขาหงายใช่ไหมคะอ่าโอเค
เออมันจังสีงาม
เอามากองรวมกัน
อืม
นี่
ตัดไป
อุ้ยเขาเหมือนผลไม้เลยนะถ้ามองไม่ดีอ่ะ เนี่ย
ตัดไป
น่ารักจุงเบ
ตัดแล้วก็หงายไว้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำเพี้ย
ย เนี่ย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 
เออ
นี่ไงไม่ลืมหรอก
เนี่ยอีกอ่ะโอ้
โอ้ย โอ้โห
โห
โอ้ย
พูล่ะนะครับ
นี่
พูล่ะเบิ่งเนี่ย
แค่กลุ่มเดียว
<laughs> เจ็บใส่ตะกัดกะตาบ่ที่เนี่ยโอ้โหมันเบิ่งเนี่ยมันเป็นตาสะอ่อนเป็นตาหนาฮักพร้อมนะพี่น้อง
นี่ น่ารักมากๆ
อ่อนซ้อนคักบ่พวกเจ้าอ่ะอยากมาบ่ล่ะพวกเจ้าอ่ะเบิ่งเนี่ยใกล้แล้วเต็มกะตาบัดที่เนี่ยนางเก็บเห็ดสบายเลยอีหล่าปาดบานปานกระด้งบานท่อหนาอีหล่าโลดเก็บแม่อีหล่าเก็บไป
ว้าย เก็บอีกแล้ว
โอ้
เก็บจนเมื่อย
เออ
โอ้ย
ใส่เก็บแล้วเบิ่งเบิ่งดู
นี่ค่ะ
พูดล่ะ
เป็นตาฮักหลายจ้าโอ้น่ารักเหลือเกิน
งามนะ ใต้ซอกหินนะพี่น้องงัดเอาเด้ นะครับเบิ่งมันติดนะ โอ้ โหโอ้คืองามแต่ว่าดอกนี่ไหมเฮ้ยเบิ่งเนี่ยงามอาดหลาดวะ งัดเอาเลย สิแหวกให้เบิ่งแหวกออกพูดล่ะนะครับงามงาม เดี๋ยวงัดเอาพื้นมาเลยนะครับนู่น นี่อีกอันนึงอ่ะลูกแอ่มัน <laughs> เก็บมานะครับ เก็บมานะ นี่บ่อึดบ่อยากเด้อพี่น้องเห็ดเนี่ย <laughs> นะครับ <laughs> ตัดเอาเลย อันนี้ก็ ตัดขาเอาเลย นะครับถือเซมาแล้วได้บ่ล่ะ <laughs> พูดล่ะ <laughs> สองคน <laughs> หาเก็บสองคนนะครับ <laughs> นี่แหละผลงานมื้อนี้ <laughs> มีแต่ดอกงามๆมื้อนี้เขาก็ได้หลายเนาะหล่าเนาะ
ค่ะได้เยอะมากค่ะ
อีหล่าเมื่อยบ่ล่ะ
เมื่อยมากค่ะเหนื่อยมากค่ะ
ก็ออกกำลังกายไปในโตนะพี่น้องนะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถึงเล่นถึงหาถึงสารสมปินะครับ
เพลินค่ะเพลินค่ะก็ก็เพลินค่ะลืมเหนื่อยเลยค่ะ
ก็เพลินดี ดีใจบ่ล่ะได้มาเที่ยวป่าอีหล่ะ
ดีใจมากค่ะยิ่งกว่าห้างสรรพสินค้าอีกค่ะ <laughs> สนุกค่ะ
ม่วนนะพี่น้องที่มาจังสี่นะครับ
เพลินดี
บรรยากาศจังสี่งามๆเลยฮอดเวลาอวยกลับแล้วนะพี่น้องก็สิย่างน้ำทางอาดลาดไปพู้นแหละนะครับทางกลับ
เริ่มอวยกลับบ้านแล้วค่ะถอยทัพกลับค่ะ
เหงื่อแตกเลยเนาะอีหลาเนาะ
เมื่อยหลาย
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
นี่ค่ะผลงานวันนี้เลยค่ะ
เนี่ย โอ้นะครับ
สด
มีแต่มีแต่เป็นตะกินตะกินนะครับนี่สินะครับตุ่มๆนี่สินะครับ
ๆค่ะ
<laughs> โอ้ผู้ล่ะเพิ่นดีใจเพิ่นเข้าป่าได้ยิ้มปุ้ยปุ้ยเบิดมือเลยเด้
สนุกมาก มีความสุขมากค่ะ
มือนี่กะเมื่อยแอแล่แล้วแหละเนาะ <laughs> ถ้าผู้ใดอยากมาก็นี่คือป่ากำไสจานอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับเด้อ <laughs> เยอะแยะเห็ดนะครับผู้ใดอยากกินเห็ดในกระต้านี่ก็ขอกะอีหลาวเด้อ
เดี๋ยวบุ๋มบิ๋มจะแบ่งให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ